하나 둘 셋 สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะพักเพลงชื่อ เบาได้เบา เบาได้เบา Twopee Southside featuring Milli ทู พี ทู พี สองชีชีสองปัสสาวะปัสสาวะสองงงครับชื่อทำไมแบบนี้ครับ Southside เอ่อตะอะไรนะภาคใต้เออภาคภาคใต้เออปัสสาวะสองภาคใต้ไม่ถึงแบบนี้อ่ะ งงครับช่วงนี้ Milli มีชื่อเสียงมากๆใช่ไหมครับก็พังคนแนะนำเพลงนี้นะครับโอเคไม่มีพูดอะไรเลยเปิดเพลงให้ได้ครับ
อันนี้แรงแบบเนี่ย ถ้าเบาได้หน่อยก็ดีนะ
เนี่ยเราใจนั้นน่ะจีออกมาแบบเนี้ยนะมันต้องแต่งชุดวับวับแวมแวมปากแดงๆอ่ะไม่เบาไม่เบาไม่เอาไม่เอาเนาะมาเต้นค่ะมาเต้น
ฮะ แต่ แต่ว่า
มีแฮร์หรอนะใครว่าไงอ่ะฮะเข้าใจปะ
อะไรเนี่ย เอาเอาน้องเบาได้เบา เอาน้องเบาได้เบา เวลาน้องบดไว้เลย you booty bounce bounce แต่งองค์และก็ทรงแบบว้าวว้าวเห็นแล้วแทบจะเป็นลมพูดตรงๆเลยโคตรเอา
คงเบาไม่ไหวอ่ะก็หนูมี
ไม่ไหวอ่ะ
sex appeal ให้เบาจังไหนอ่ะก็คอมมันเจ๋วก็จัดว่าเริ่มแต่งตัวเป็นสาวอ่ะงงไม่งงจะงงพอมองต้องลงน้องอะละลาวอ่ะ
บ่ได้ สวยสวย
อู้
บอกให้เบาได้เบาได้เบาหนูขอไม่เอาไม่เบา
อู้ อู้อู้
นะ
bad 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 girl that's what I like เดี๋ยวพี่ก็ลืมแต่อยากจะรู้ว่าชื่ออะไร สายตาในเธอนั้นมองรู้เลยว่าร้ายแต่พี่ไม่เห็นเพราะมัวแต่เล่นอยู่แต่บันท้าย สายและสายและสาย to where that ass มันก็เอาลงตายแล้วตายแล้วตายหัวใจจะวายตอนเธอน่ะก้มลงบอกว่า no bra เอามาเธอไม่มียกส่งที่พูดน่ะผิดตรงไหนไม่เชื่อน้องเอาปากกามาวงวงพูดตรงๆก็น้องมัน strut strut ดัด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 คนอย่างพี่รักแล้วไม่ชอบรักเราฉันรักพี่คงไม่รักแต่ถ้าน้องรักพี่คงไม่หลับเอาน้องเบาได้เบา เอาน้องเบาได้เบา เวลาน้องบดไปเลย you booty bounce bounce แต่งองค์และก็ทรงแบบว้าวว้าวเห็นแล้วแทบจะเป็นลมพูดตรงๆเลยโคตรเอา
คงเบาไม่ไหวอ่ะก็หนูมี
ไม่ไหวอ่ะ
sex appeal ให้เบาจังไหนอ่ะก็คอมมันเจ๋วก็จัดว่าเริ่มแต่งตัวเป็นสาวอ่ะงงไม่งงจะงงพอมองต้องลงน้องอะละลาวอ่ะบอกให้เบาได้เบาได้เบาหนูขอไม่เอาไม่เบานะคุณพี่จะเบาก็ได้แต่ไม่ใช่ที่นี่มองตาสาวๆก็คงจะรู้กัน
บ่ได้ สวยสวย เอาเลย
you you know what I mean Dancing for free dancing for me play on the side มันสุดไลฟ์มันดีมาแบบซามาแบบซีจีแบบสุดก็แล้วแม่แบบยายฟ้าหน้านี้แต่งกันตั้งแต่วันอาทิตย์ฟ้าดินขอทานคนจะเต้นถลบไปเด้ได้ยินฮะไม่ได้ยินแพงกว่าดังไปนี้ถึงสวรรค์ตีลังกาตลบแล้วจบด้วยกับหลังหัน พังแล้วก็พังแล้วพังหลอกช่างมันแต่งตัวมาตั้งนานกูต้องพังกูต้องพังถ่ายคลิปเอาไว้ด้วยเอาให้ดังเอาให้มันไม่ต้องรันวงการและวงการเต้นกูต้องรันน้องแค่แรงไม่หยุดดู attitude มันสุดจะให้หนูเบาเหรอไม่เอาว่าบูด
เอาเอาน้องเบาได้เบา เอาน้องเบาได้เบา เวลาน้องบดไปเลย you booty bounce bounce แต่งองค์และก็ทรงแบบว้าวว้าวเห็นแล้วแทบจะเป็นลมพูดตรงๆเลยโคตรเอา
คงเบาไม่ไหวอ่ะก็หนูมี
ไม่ไหวอ่ะ
sex appeal ให้เบาจังไหนอ่ะก็คอมมันเจ๋วก็จัดว่าเริ่มแต่งตัวเป็นสาวอ่ะงงไม่งงจะงงพอมองต้องลงน้องอะละลาวอ่ะบอกให้เบาได้เบาได้เบาหนูขอไม่เอาไม่เบาไม่งงจะงงนะมองต้องลงถ้ามองไม่ลงจะงงงมากงงไม่งงจะงงนะมงต้องลงถ้ามงไม่ลงจะงงมากงงไม่งงจะงงนะมงต้องลงถ้ามงไม่ลงจะงงมากงงไม่งงจะงงนะมงต้องลงถ้ามงไม่ลงจะงงมาก
บ่ได้ สวยสวย เอาเลย ไม่นะ
ไอ้สัสงงอะดิ
งงงครับอ่า พูดตรงๆเอองงงไม่เข้าใจเอออ่ายากยากมากใช่ไหมครับ <laughs> แต่ทุกคนชอบมากๆเพลงนี้เออโอ้น่าจะผมรู้สึกว่าผมเป็นไม่ใช่ คนปัจจุบันนี้เออ เออโอเค ไม่มีพูดอะไรเลยเออโอเคขอบคุณมากครับอืม โอเคเจอกันครั้งหน้านะครับทุกคนบ๊ายบายสวัสดีครับ